ดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้งาน แล้วก็วิธีการทำความสะอาดของหม้อทอด Philips Air Fryer รุ่น HD9621 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อุปกรณ์นะคะ จะมี ตัวใส่อาหารนะคะที่เป็นตะแกรงแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวหม้อรองรับน้ำมันส่วนเกินค่ะ วิธีการล้างทำความสะอาดนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เวลาที่ดึงอุปกรณ์ค่ะ ชิ้นนี้ออกมานะคะ ให้วางบนพื้นราบก่อนนะคะ แล้วก็กด ปุ่มปลดตัวนี้นะคะ ให้ตัวหม้อรองรับน้ำมันกับตัวตะแกรงค่ะ ออกจากกันนะคะ หลังจากนั้นแล้วนะคะ ก็จะมา ถอดตัวตะแกรงนะคะ ตัวตะแกรง ใช้มือค่ะ กดหรือว่าดันลงนะคะ ดันลง อันนี้ก็เป็นตะแกรงนะคะที่เคลือบสารกันติดมาให้แล้วเรียบร้อยก็นำไปทำความสะอาดด้วยฟองน้ำน้ำยาล้างจานปกติได้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ ด้ามจับ นะคะ สังเกตว่าจะมีสัญลักษณ์สีแดงตัวนี้อยู่นะคะ ให้ใช้นิ้วชี้อะค่ะนะคะ บีบนะคะ ใช้นิ้วชี้บีบค่ะ หรือว่าดันออกมานะคะ แล้วก็กดลง นะคะ กดลง อุปกรณ์ก็จะถูกแยกออกเป็นแบบนี้ ก็นำไป ใช้น้ำยาล้างจานแล้วก็ฟองน้ำได้ปกติเช่นเดียวกัน หรือว่าเข้าเครื่องล้างจานก็ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ค่ะ เป็นหม้อรองรับน้ำมันส่วนเกินนะคะ ก็ใช้น้ำยาล้างจานฟองน้ำปกติเช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าเข้าเครื่องล้างจานด้วยเช่นเดียวกันค่ะ